Tech on Time สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่ Tech on Time ครับ ถ้าจะพูดแล้วนะครับ วันนี้หลายๆ คนนั้นบอกว่าเรากำลังอยู่ในยุคของโลกที่ไร้สาย ถูกไหมครับ เรามีทั้ง Wi-Fi 3G 4G และก็ Bluetooth รวมไปถึง NFC และ RFID แต่เชื่อไหมฮะ ทั้งหมดที่ผมกล่าวมานี้นะครับ ไม่ได้หมายความว่าเราเข้าสู่ยุคไร้สายแบบเต็มตัวนะครับ ตราบใดที่การส่งข้อมูลในปริมาณมหาศาลอย่างเช่น วิดีโอความละเอียดสูงๆนั้น หรือไฟล์ขนาดใหญ่มากๆนั้นยังต้องทำผ่าน USB นั้น ก็เท่ากับว่าเราต้องใช้สายอยู่ดีใช่ไหมครับ และนั่นก็คือจุดประกายที่ให้บริษัทหน้าใหม่อย่าง Keyssa ได้ถือกำเนิดขึ้นมา และก็ได้ทำได้ดีซะด้วย ท่านผู้ชมเชื่อไหมครับว่าไฟล์วิดีโอขนาดกิกะไบต์สามารถโอนถ่ายจากฮาร์ดดิสก์ไปยัง tablet ได้ โดยใช้เวลาเพียงแค่ 5 วินาทีเท่านั้น และอย่าลืมนะครับ นี่เป็นการโอนถ่ายข้อมูลแบบไร้สายนะครับ เทคโนโลยีที่ชื่อว่า Kiss Connectivity ของ Keyssa เป็นการใช้คลื่นวิทยุความถี่สูงที่ซับซ้อน เพื่อเร่ง speed ในการโอนถ่ายข้อมูลแบบไร้สายระหว่างอุปกรณ์ต่างๆ ในแบบที่ไม่มีใครทำได้มาก่อน โดยเทคโนโลยีที่ว่านี้นะครับ ถูกซุ่มพัฒนาขึ้นอย่างลับๆ กว่า 15 ปีเต็ม จนเพิ่งได้เปิดตัวเมื่อไม่นานมานี้ และจะพร้อมออกสู่ตลาดในอีก 1-2 ปีข้างหน้า คลื่นความถี่สูงหรือว่า extremely high frequency ลักษณะนี้นะครับจะไม่มีปัญหาการรบกวนของสัญญาณแบบคลื่นอื่น ๆ ที่มีอยู่ในปัจจุบัน นี่เป็นเหตุผลให้บริษัทนี้นะครับได้รับเงินทุนสนับสนุนทั้งจาก Intel และ Samsung แถมยังมีประธานคณะกรรมการเป็นผู้ประดิษฐ์คิดค้น iPod อย่าง Tony Fadell โดยเจ้า Keyssa นั้นมองว่าด้วยความสามารถดังกล่าวนั้น จะทำให้ผู้ผลิตอุปกรณ์สามารถสร้างสมาร์ทโฟน และ tablet ที่ไร้พอร์ตเชื่อมต่อใดๆทั้งสิ้นได้อย่างสมบูรณ์ และก็จะกลายเป็นอุปกรณ์ที่กันน้ำได้ดีที่สุดไปโดยปริยาย ความเร็วในการโอนถ่ายของ Kiss Connectivity นะครับอยู่ในระดับ 6 กิกะบิตต่อวินาที ซึ่งเหนือกว่าทั้ง Wi-Fi USB และเทคโนโลยีเดิมๆทั้งหมดที่มีอยู่ทุกประเภทครับ ต่อไปนะครับ ร้านเช่า DVD นั้นอาจจะเปลี่ยนรูปแบบเอาสมาร์ทโฟนไปแตะที่ตู้ kiosk แล้วก็โหลดหนังมาดูได้ในเวลาเพียงแค่ไม่กี่วินาทีนะครับ น่าใช้ใช่ไหมครับ อย่าลืมนะครับ สามารถย้อนไปดูอนาคตกับเว็บไซต์ของเราได้ทุกๆวันนะครับ ตามที่ขึ้นอยู่ในขณะนี้ และติดตามผมได้ใหม่กับการกระตุ้นหัวใจทางด้านเทคโนโลยีสำหรับคนไทย นี่คือ Tech on Time ครับ สวัสดีครับ Tech on Time.